สวัสดีครับสายลับเหมวิทย์ครับผมรับบทเป็นเชฟโอบครับผมแล้วผมเชฟโอบก็เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังครับผมชื่อร้านว่าร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับซึ่งชื่อร้านเนี่ยตั้งมาจาก ภูมิหลังของเชฟโอบที่มีปมกับเรื่องความรัก
หรือว่ามีปมกับถั่วฝักยาว
ไม่
มีปมกับแครอท
ใช่
สวัสดีครับพลครับบทเป็นปาวานครับก็ในเรื่องครับรับบทเป็นนายแบบสุดหล่อครับ
เฮ้ยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสื้อ เป็นนายแบบเป็นนายแบบ
เป็นนายแบบสุดหล่อครับแล้วก็ชื่นชอบการกินผัดกะเพราเป็นอย่างมากครับ แล้วก็ได้แฝงตัวนะครับปลอมตัวไปเป็น ทำงานอยู่ที่ร้านเชฟโอบครับ
เบนซ์เลยครับเรื่องนี้รับบทเป็นคนรวยครับผม
ว้าว
เอ้า
จบเลยเหรอ
คุณดูภูมิฐานของผมก่อน ใส่สูทเรื่องที่แล้วเนี่ยเอาผมไปปู้ยี่ปู้ยำเกิน <laughs> ไม่มีเลย
ตอนนี้
วันนี้หล่อติดหล่อนะครับเบนซ์เลิศรับบทเป็นเมทัศน์นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะครับเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่
สวัสดีครับ กาฟิลนะครับรับบทเป็นเจเจนะครับเป็นคุณหมอนักกายภาพครับ
ไมเคิลครับรับบทเป็นนับหนึ่งครับผมครับนับหนึ่งครับก็เป็นเชฟขนมหวานครับผม ในเรื่องก็จะเป็นรุ่นน้องแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกับเชฟโอบตัวตึงครับผม
สวัสดีครับลีอัศวีครับก็ในเรื่องรับบทเป็นออโต้นะครับโต้เนี่ยก็เป็นเชฟคนหนึ่งนะฮะที่เข้าแข่งขัน ในเมนูผัดกะเพราต้องบอกว่าเขาต้องการที่จะเข้าแข่งขันแชมป์แล้วก็ต่อยอดร้านของเชฟโอบนะครับ
สวัสดีครับไทเกอร์นะครับรับบทเป็นปั้นสิทธิ์นะครับผมเป็นผู้เข้าแข่งขันเหมือนกันครับผม1 ใน 3ผู้เข้าแข่งขันครับผมเพื่อที่จะมาชิงตำแหน่งนะครับผมร้านของเชฟโอบครับผม
สวัสดีครับอ้นนะครับอ้นกัสมานะครับรับบทเป็นเกลือครับเชฟเกลือนะครับก็เป็นอดีตลูกมือของเชฟโอบครับ
ของเชฟโอบเหรอ
อดีตลูกมือ
อ๋อลูกมือลูกมือ
สวัสดีค่ะเบลเล่นะคะรับบทเป็นข้าวสวยค่ะเป็นแฟนเก่าของเชฟโอบค่ะ
เขาเป็นข้าวสวยเมื่อกี้ประโยคสุดท้ายฟังไม่ทันเป็นข้าวสวยเป็นอะไรนะ
แฟนเก่าของเชฟโอบค่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นทำไมลุกมาลูก
ผมรู้ครับไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวอยู่ๆก็ลุกขึ้นมา
ประธาน
ปาวานหรือออโต้